ฝน หญิงสาวโรงงานธรรมดา ตื่นขึ้นมาพร้อมรอยยิ้มสดใส แม้ห้องพักของเธอจะไม่ได้หรูหราอะไร แต่ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น เธอหันไปมองสุนัขตัวโปรด อ้วนดำ ที่นอนเหยียดยาวอยู่มุมห้อง ก่อนจะย่อตัวลงลูบหัวมันเบาๆ พร้อมพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน อ้วนดำ แม่ไปทำงานก่อนนะ ดูบ้านดีๆล่ะ หลังแต่งตัวเสร็จ เธอสวมชุดยูนิฟอร์มโรงงานที่ซักจนซีด ใส่หมวกกันน็อก ก่อนจะขึ้นมอเตอร์ไซค์คู่ใจที่มีนามว่าอินดี้ แล้วขับออกไปยังโรงงาน เสียงเครื่องยนต์อาจดังระรัว แต่หัวใจของฝนกลับสงบและสดใส เพราะเธอเลือกที่จะมองโลกด้วยความสุขในสิ่งเล็ก ๆ ที่มี ใครๆรอบตัวต่างคิดว่าเธอเป็นเพียงสาวโรงงานธรรมดา ชีวิตเรียบง่าย ไร้ค่าให้พูดถึง แต่ใครจะรู้ว่าภายใต้รอยยิ้มของเธอกำลังซ่อนความจริงที่ไม่มีใครคาดคิด ในโรงงานเดียวกันมีหญิงสาวอีกคนชื่อกิฟต์ เธอทำงานในออฟฟิศ บุคลิกต่างจากฝนอย่างสิ้นเชิง กิฟต์แต่งตัวเนี้ยบทุกกระเบียด นิ้วเรียวสวมแหวนเพชรเล็กๆ กระเป๋าถือแบรนด์ดัง รองเท้าส้นสูงเสียงดังแก๊กๆ ทุกย่างก้าว เธอเป็นคนที่หลงใหลในความหรูหรา และไม่ค่อยรดตัวมาพูดกับใครที่เธอคิดว่าต่ำกว่า วันหนึ่ง ฝนเดินออกจากลิฟต์ในคอนโด พร้อมรอยยิ้มสดใสเหมือนเคย สายตาของเธอสบเข้ากับหญิงสาวคนหนึ่ง กิฟต์สาวออฟฟิศที่เธอเคยเห็นในโรงงาน ฝนตัดสินใจยกมือทักทายอย่างสุภาพ พร้อมเอ่ยเสียงอ่อนโยน สวัสดีค่ะ อยู่ที่นี่เหมือนกันหรอคะ คำพูดนั้นเปี่ยมด้วยความจริงใจ แต่สิ่งที่เธอได้รับกลับเป็นเพียงสายตาเย็นชา กิฟต์กวาดตามองฝนตั้งแต่หัวจรดเท้า สายตาที่เต็มไปด้วยการวัดค่า ก่อนจะยกคิ้วขึ้นเล็กน้อย ราวกับกำลังถามในใจว่า คนอย่างเธอกล้ามาพูดกับฉันได้ยังไง กิฟต์เอ่ยเพียงสั้นๆ เสียงเรียบเย็นเฉียบ อ๋อ ใช่ค่ะ แล้วหันหลังเดินจากไป โดยไม่แม้แต่จะเหลียวกลับมา ฝนยืนนิ่ง มองตามแผ่นหลังนั้น รอยยิ้มที่มอบให้อย่างจริงใจเมื่อครู่ ค่อยๆ จางหาย เช้าวันถัดมา ฝนกำลังจูงอ้วนดำลงมาข้างล่าง เพื่อพาไปเดินเล่น เสียงเห่าเล็กๆ ของสุนัขตัวอ้วนทำให้บรรยากาศยามเช้าสดใสกว่าทุกวัน แต่ทันใดนั้นเอง ประตูลิฟต์อีกฝั่งหนึ่งก็เปิดออก กิฟต์ในชุดเดรสแบรนด์เนม รองเท้าส้นสูง ส่งเสียงกึกๆ เดินออกมา เธอหยุดชะงักเล็กน้อย เมื่อเห็นฝนกับสุนัข ฝนยกมือทัก ยิ้มจริงใจอีกครั้ง สวัสดีค่ะ เมื่อวานเจอกัน วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ แต่สิ่งที่กิฟต์ตอบกลับ กลับเป็นเพียงแววตาเหยียดนิดๆ เธอปลายตามองสุนัขของฝนก่อนทำเสียงกระด้าง เลี้ยงหมาในคอนโดนี่ไม่เกรงใจคนอื่นบ้างหรือไง คำพูดนั้นบาดลึกยิ่งกว่ามีดกรีด ฝนชะงักไปเล็กน้อย แต่ก็ยังพยายามยิ้ม ก้มลงลูบหัวอ้วนดำพร้อมเอ่ยเสียงนุ่ม มันไม่ดุหรอกค่ะ อ้วนดำเชื่องมาก แล้วก็ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนเลย แต่กิฟต์กลับเบ้ปาก หันหน้าเชิดขึ้น แล้วเดินจากไปอย่างไม่ไยดี ฝนยืนนิ่ง มองตามแผ่นหลังนั้น หัวใจเธอเหมือนถูกเหยียบซ้ำอีกครั้ง แต่ในแววตากลับแฝงความเข้มแข็ง เธอบอกกับตัวเองเบาๆ ก็ช่างเถอะ คนที่ตัดสินคนอื่นจากสิ่งภายนอก ไม่มีวันเข้าใจคุณค่าที่แท้จริงหรอก อ้วนดำเห่าเบาๆ ราวกับปลอบเจ้าของ ฝนก้มลงกอดมันแน่น ราวกับจะบอกว่า ไม่เป็นไรนะ เรายังมีเราสองคน หลายวันต่อมา กิฟเดินเข้ามาในลานจอดรถของคอนโด เธอถึงกับชะงัก เมื่อสายตาสะดุดกับรถสปอร์ตหรูสีแดงสดคันหนึ่งที่จอดอยู่ รถเงาวับ สะท้อนแสงไฟ ราวกับเพิ่งออกจากโชว์รูม หัวใจของกิฟเต้นแรงขึ้นทันที รถแบบนี้คือความใฝ่ฝันสูงสุดที่เธออยากครอบครอง เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ยืนถ่ายรูปคู่รถคันนั้น ยิ้มอย่างภาคภูมิใจราวกับเป็นของตัวเอง พร้อมคิดในใจ ถ้ามีรถแบบนี้ชีวิตฉันคงดูดีขึ้นเป็นร้อยเท่า ทันใดนั้นเสียงกุญแจรถก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ฝนในชุดยูนิฟอร์มโรงงานธรรมดาธรรมดาเดินเข้ามาอย่างไม่รีบร้อน เธอเปิดประตูและนั่งลงบนเบาะคนขับด้วยท่าทีคุ้นเคย กิฟยืนตาค้างไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง นี่รถของเธอเหรอ ฝนยิ้มอ่อนๆ ตอบกลับอย่างสุภาพ ค่ะ มีอะไรหรอ ในวินาทีนั้น กิฟเหมือนถูกฟ้าผ่าลงกลางใจ เสียงหัวเราะเยาะที่เคยดังก้องอยู่ในหัว กลับเงียบหายไป กลายเป็นความอับอายอย่างที่สุด ความจริงถูกเปิดเผยในที่สุด ฝนไม่ใช่สาวโรงงานธรรมดาอย่างที่ทุกคนเข้าใจ แท้จริงแล้ว เธอคือลูกสาวมหาเศรษฐีอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ของประเทศ แต่เธอเลือกใช้ชีวิตเรียบง่าย มาทำงานโรงงาน เพื่อเรียนรู้โลกจริง ๆ เพื่อสัมผัสกับความเหนื่อยยากที่คนส่วนใหญ่ต้องเผชิญ ฝนหันมามองกิฟพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน คุณค่าของคนมันไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้าที่ใส่ หรือรถที่ขับหรอกนะคะ มันอยู่ที่หัวใจและท่าทีที่เรามีต่อคนรอบข้างต่างหาก กิฟยืนนิ่ง น้ำตาคลอ รู้สึกผิดกับการดูถูกฝนที่ผ่านมา อย่าดูถูกใคร เพียงเพราะเขาดูธรรมดา เพราะคุณไม่มีวันรู้เลยว่า เขาอาจเป็นคนที่สูงเกินกว่าที่คุณจะเอื้อมถึงได้ก็ได้